Bmw R สิบแปด Transcontinental First Edition นะครับ รถคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด จด สองพันยี่สิบสอง วิ่งมาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย กิโลเท่านั้น รถคันนี้ประวัติเข้าศูนย์ตลอดนะครับ เพิ่งเข้ามาตอนเลขไมล์หนึ่งหมื่น กิโลด้วยนะครับ ใหม่กริบเลย มากับมากับลำโพง Marshall ทุกจุด สี่ จุดนะครับ แล้วก็ซับวูเฟอร์มาครับเดี๋ยวผมพาชมรายละเอียดนะครับ รถสภาพเดิมๆกริบๆใหม่ๆนะครับ รถป้ายแดงนะครับหนึ่งล้านหกแสนบาทนะ วันนี้เราขาย เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น กล่องซ้ายขวา First Edition สวยงามจริงๆ มีกล่องด้านบนด้วย ท่อเงาเงาสวยๆนะครับ อยากให้ดูดอกยางเหลือๆเต็มๆอ่าออกมาเรื่อยๆครับ รถคันนี้มีระบบช่วยการขับขี่ด้วยนะครับ แล้วก็มากับลำโพง Marshall สี่ จุด ซับวูเฟอร์ครบครันเลยทีเดียว ใหม่กริบใหม่ทุกจุด crash bar เงาเงาใสๆนะครับ จานเบรกใหม่ๆพลาสติกยังอยู่เลยให้ตายเถอะถบมาด้านบนนิดนึงนะครับ ไฟเลี้ยวตามการขับขี่นะครับ แล้วก็มีสปอร์ตซ้ายให้คู่หนึ่ง สวยงามจริงๆ มาดูตรงฝั่งนี้กันบ้างนะครับ เครื่องเงาเงาใสๆใหม่ๆ มีเกียร์ถอยหลังให้ด้วย เข้าเกียร์ N แล้วกดตรงนี้ได้เลยนะครับ เกียร์ถอยหลัง ใหม่ทุกจุด อ่ามาดูจอด้านบน จอเต็มๆนะครับ สวยจัด มากับเครื่องเสียง Marshall ซ้ายขวา ครบครันเลยทีเดียวนะครับ เลขไมล์หนึ่งหมื่นเก้าร้อยกิโลเพิ่งเข้าสวิตมาตอนเลขไมล์หนึ่งหมื่นด้วยนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์อีกรอบหนึ่งนุ่มๆสำหรับเจ้าคันนี้เราเปิดไว้ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ป้ายแดงล้านหกนะครับ รายละเอียดตัวรถผมแปะไว้ให้ด้านล่างแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ